พุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ติ ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบล ตลอดครูบาอาจารย์ทุกรูป ขอเจริญพรคุณพ่อนายก ตลอดผู้ใหญ่บ้านประธานในงาน ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่าน วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจาก มาปีที่ผ่านมาก็มาเทศอยู่ตรงนี้ ก็คงจะมี ความคิดถึงซึ่งกันและกันนั่นแหละ หลวงพ่อก็ผ่านสองครั้ง แต่ไม่ค่อยได้แวะเข้ามา เกรงว่าจะเปลืองเป๊ปซี่โคลาพระเพิ่น ย่านมองเดียวนี่แหละหลวงพ่อ เพราะฉะนั้นเอาจังซี่สบานเนี่ย พ่อใหญ่นั่นนะประนมมือดูทั้งนี้เฮาเก่าลงสบานเนี่ย หนึ่งอย่างเหงานอน แต่ไข้แน่โยมมันเป็นยามมื้อเช้าหนาวหนาว เสียที่แต่มื้อนี้บ่ได้เห็นปากไม่ออกเท่านั้นนะ เสียหมองเดียวนี่เสียความสวยความงามไปเบิดเลย เห็นตาตาบกก่อนอยู่ ให้เห็นหน้ากันแท้ๆก็เลยบ่ฮู้จักกัน แต่ว่าผัวกับเมียเพิ่นผิดกันเพิ่นบ่ฮู้จักกัน เมียกับปิดปากผัวกับปิดปากมาเห็นกันก็เลยบ่ฮู้จักกัน ย่างเทียมกันสิไปจับมือเอามาจับมือข่อยอย่างกันว่า ก็ขอเจริญพร เมื่อนี้ถือว่ามื้อโชคดีของญาติของโยมโชคดีของอาตมา หลังจากท่านพระครูเจ้าคณะตำบลเพิ่นโทรไป ติดอยู่หังรับ ถอดออกคือบักโศกไถนี่อยากมา ท่องไว้ว่าสันย่านบ่เห็นหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดคำหมี เพิ่นมาเพิ่นก็บอกให้ฟังว่าเขาพาท้องเพิ่นโอ้เหลือตายแล้วตัวนี้ว่ะ แสดงว่าอยู่แล้วบาดนี้ ได้หลายแผลล่ะ นั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บของแต่ละบุคคล ที่นี่เมื่อนี้ โยมพ่อโยมแม่เบิดสุขุสุขคน เฮาเข้ามามื้อนี้เฮาได้เห็นอีหยังแน่ เฮาเห็นหยังแน่เบิ่งคักแล้วอย่าไปเบิ่งตั้งแต่เลขสองโตหลาย เบิ่งแนวอื่น เห็นหลวงพ่อที่ ปีนี้ขึ้น78สิเต็มเดือน8วันที่8กุมภาพันธ์นี่เฒ่าแล้วได้บาด เทศก็บ่ค่อยม่วนตั้งแต่กี้มาเทศมาที่อยู่ศาลาเก่า บ่เคยมาจักเทื่อเป็นครั้งแรกเทศก็บ่ม่วนจ่อย อยากอายไม่ออก เพราะว่าไม่ออกหลายแห้ง ที่นี่เฮามาปรารภ ถึงผู้มีพระคุณ เฮาจึงได้เห็นสาม ตามสี่ มีสอง มันเป็นเลขสามตัวเด้ เห็นสามตามสี่มีสอง มันหยังเห็นสาม หนึ่งเห็นความสมานสามัคคี ของชาวบ้าน ของทุกคนวันนี้มีความสมานสามัคคีกันคือกันเบิด ใส่ของปิดปากคือกันเบิด เว้นตั้งแต่หลวงพ่อผู้เดียว เพราะว่าเป็นผู้พิเศษ การบ่ขึ้นธรรมาสน์ก็จะได้ใส่อยู่หรอก แต่ว่าจะวัดถอนผากหลวงพ่อนะมันหัวลานมาสั่น จังไดก็ได้36โดยได้ 36.2 นะ บอกให้ฟังเดี๋ยวปฏิวัติบ่เห็นหยัง เห็นความสมานสามัคคีซึ่งกันและกันเกิดขึ้นเมื่อนี้เห็นความสมานสามัคคีเด้อธรรมะได้หยังก็สร้างเอาโลดมื้อนี้ สอง เห็นหยังอีกต่อมา เห็นทุกคนนี่ เสียสละ ความยุ่งยากในบ้านมาพบกันมานัดกันที่ใต้ร่มมะม่วงแห่งนี้ เห็นนะเด้เห็นต้นมะม่วงว่ามันเฒ่าซ้ำใด แต่กี้นานๆเดี๋ยวจะพอจะได้มาเบิ่งถ้าว่ามีงานจังสี่ก็บ่ได้เห็นกัน เห็นประเพณีของเราที่ได้กระทำอยู่เดี๋ยวนี้ ก็ว่าเห็นประเพณีของชาวบ้านหนองเหล่า นี่หลวงพ่อก็มาเห็นเป็นประเพณีถึงย่ามนี้ต้องทำรำลึกถึงผู้มีพระคุณ ก็คือครูบาอาจารย์ ผู้ที่ได้ทำความดีไว้ คนของความดีก็ว่า พระของความดี บ่ต้องไปขอพระน้ำหลวงพ่อหรอก ถ้าเจ้าของบ่ดีอย่าไปขอน้ำหลวงพ่อหลวงพ่อก็บ่มีให้เด้ มีแต่อยากไปขอของดีน้ำพระเจ้าพระสงฆ์แต่เจ้าของเมาเซ่ซ่าเซ่ขัวยังสิไปเอาของดีน้ำเพิ่นสิให้เพิ่นเมาน้ำพอง เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องดีซะก่อน ที่นี่การบำเพ็ญบุญรำลึกถึงบุรพาจารย์ คำว่าคน ก็คือเป็นพระเพิ่นบวชเป็นพระตั้งแต่กี้ เป็นพระอุปัชฌาย์เป็นเจ้าอาวาสเป็นอดีตไปแล้ว แต่ญาติโยมทุกคนยังปรารภถึงคุณงามความดีของเพิ่น เมื่อนี้เพิ่นก็เลยเปิดให้เฮาได้สักการะบูชาสงน้ำ เห็นการสงน้ำอัฐิ เพียงแต่อยู่ทั้งในอัฐิ ถึงจะมรณภาพไปนานก็สร้างเฮาก็มาสงน้ำให้ความชุ่มเย็นเกิดขึ้น กับครูบาอาจารย์ที่เฮามีความเคารพนับถือ นี่เฮาเห็นและก็ได้กระทำพร้อม ได้กระทำคุณงามความดีคนเฮานี่ถ้าทำดีอยู่หม่องใดเจริญอยู่หม่องนั้น ตั้งแต่ข้างหลวงพ่อทุกรูปตั้งอยู่หันห้องก็หูจักว่าอาจารย์พรหมมาอยู่วัดทอง มาอยู่บ้านนี่มื้อนี้ มาสุกรบ่หูจักเด้ นั่นก็คือครูบาอาจารย์สมัยรุ่นเดียวกันเพิ่นเป็นน้องของอาตมาอยู่วัดทอง บ้านนี้ หลวงพ่อสังเพิ่นก็เลยพ่อครูเพิ่นก็เลยพาวัดนี้ของอาจารย์บัดทอง ไผอาจารย์บัดทองอาจารย์พรหมมาโอ้ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว นอตอนนั้นเพิ่นอยู่ใกล้กับมหาสุบิน หลวงพี่ของอาตมาก็คือหลวงพ่อประจนบัดทอง เห็นหลวงพี่บ้านอยู่แถวเดียวกันจึงโทรพระกญาไลตา มันบอกกล่าวมาถึงนี่ก็สิบ่ฮู้จักว่าหลวงพ่อเกิดอยู่ไสคือกันนั่นล่ะ เพราะฉะนั้นเฮาจึงมาปรารภถึงบุญคุณเพิ่นถึงจะล่วงลับดับขันไปมรณภาพไป ไปเสวยทิพยสมบัติอยู่บนสวรรค์แต่พวกเฮาทุกคนบ่ลืมบุญลืมคุณที่เพิ่นได้สร้างคุณงามความดีสร้างวัดสร้างมาปลูกต้นไม้นี่ก็เป็นของเพิ่นนั่นละ แต่เสาหงเสาเงาหรือว่าได้เข้าห่มเข้าเงาจังซี่ มาปีนี้เพิ่นพัฒนาได้หลายอย่างเห็น ศาลาหน่อยหลายหลังเว้ยโอ้ยมันคืองามแต่เป็นแต่อยากได้เว้ยผู้ขาคือบ่มีจากหลังหนอวะ เขาเจ้าเฮ็ดแนบเนียนดีเว้ยก็สิถามราคาโตก็บ่มีเงินสิจ้างเพิ่น แต่ไม่รถกระบะก็สิขออยู่ดอกจักอานอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ เพราะว่าเพิ่นก็สร้างไว้วัดของเพิ่นนี่คือความแปลกหูแปลกตาการพัฒนาโดยมากไม่ออกว่ามากระทำความสะอาดวัดโอ้ยอ่อนซ้อนนี่ สื่นอกสื่นใจบัดอาตมาบอกให้ไม่ออกมาเศร้านี้พระเจ้าเขาวัดเขามาได้อีหยังได้ยึดโตอาหารการกินมาถวายหลวงพ่อแต่ว่าได้ส่วนตัวบ่ทันมีส่วนหนึ่งอีหยังละส่วนตัวเลข3ตัวบ่ยังว่าอีกอยู่บ่แม่น คันหมู่เจ้าปัดไม่กวาดจับไม่กวาดไปปัดขี่นกให้ก็อยู่ศาลาอุโบสถน่ะใช่ไหมหมู่เจ้าจะได้บุญหลายเว้ยมันสิแปลนกันเลยว่า ปานนั้นกับมีผู้ใดไปจัดในข้าวซอยจักคน มึงเด้อว่า บัดพุ่นจูงมากก็สิบ่ไปจูงบ่จะมาตัว <laughs> บอกคักจะได้หลวงพ่อ เพราะฉะนั้น หลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสสมภารครูบาอาจารย์ที่เฮาเคารพนับถือ เทิดทูนบูชา เพราะเพิ่นได้เป็นได้สร้างคุณงามความดี ในเวลามีชีวิตอยู่เพิ่นต้องการอีหยังแน่คือกันโยมนั่งอยู่นี่ละมามื้อนี้ต้องการอีหยังแน่ ต้องการอยู่หาอย่างจำให้มันได้เด้ มาเทศจำบ่ได้เมื่อแล้วก็ออกนอกวัดเพิ่นเว้าอีหยังหือเขาว่า เพิ่นเทศอีหยังหือ ว่าข้อยก็สิฮู้จะบอกเพิ่นเป็นผู้เทศข้อยก็เป็นผู้ฟังอยู่เนาะ มันก็แม่นอยู่เพราะฉะนั้น เฮาฟังเทศน์ม่อนเพิ่นมาตั้งแต่พุ่นนักเทศน์ผู้นึงบ่อยากว่าเพิ่นเกิดในแต่ว่าสู่หลวงพ่อบ่ได้เลยตัวว่า เด้นักเทศน์เบิดแล้วนั่งสบาบอยู่ แม่นเบิด แต่ว่า เพิ่นเคยเห็นหน้ากันซุมื้อก็อยากเอาองค์นี้ตั้งแต่ปีกายเพิ่นก็มา ปีนี้เพิ่นสิมาเทศน์เรื่องอีหยังนอก็เรื่องเก่าหั่นล่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเฮาเกิดมาต้องการอยู่หาหลัก หลักที่หนึ่งก็คือต้องการบุญ บุญคืออีหยัง บุญแปลว่าจังได บุญคือความดี บุญแปลว่า ตักแปลว่ากินแปลว่าชำระนั่นคือบุญ มาชำระจิตมาชำระใจมาเปลี่ยนอาหารใจใหม่ สมือเฮากินอาหารรับประทานทุกสิ่งทุกอย่าง แบ่งให้พระให้เจ้าก็หลายคนอยู่เด้ แบ่งหยัง แบ่งอาหาร พระมีโรคเบาหวานติดตัวปัดแห้งถวายของหวานดีอ่ะ กินให้แน่มันกับขนอนี่นะปูเขาว่า พระก็อยากอายกับบ่สวดก็จะสวดไปสวดมาแสบเบิดถ้วยเพิ่มของเบาหวานเข้าไปอีก มันก็เป็นแนวนั้น ความดีคือบุญกายดีวาจาดีจิตใจดี สามอย่างนี่ล่ะ มื้อนี้เฮามาเอาบานได้หยังแน่ เฮาเห็นแล้วบานมาได้หยังแน่ได้อาหารทางใจ ได้ย่ามใดได้ย่ามตอน พ่มมาจะรู้ว่า มาย่างพันเต เขาว่าราธนานี่เพิ่นก็บ่ให้ได้อาหารม่วนเนี่ย ก็คือศีลห้าข้อเป็นอาหารทางจิตใจ จำไว้เด้อไม่ออกเลย อาหารเฮากินซุมื้อนี่มีเบิดบ่จักน้ำหยังตัวน้ำหยัง น้ำบริสุทธิ์ก็มีน้ำนั่นก็มีกาแฟแน่เอ็มร้อยแน่อีโพแน่ ฟาดเข้าไปจะมาจิมีหยังแล้วอยู่ในร่างกาย บ่ให้ไปพาลำไส้ก็จะสิจังได๋ประทานสัน เพราะว่าสันไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างว่าแต่ก่อนหยังเขาก็กับกับแก่ๆหรือบ่เหลือจักเม็ดเหลือแต่ขวดก็ยังยาสุดยามเมื่อเอาไปขายต่ออยู่โอ้ยจะเป็นโผดตัวเอง สาธุแม่บ่แม่ก็จะว่าเด้อ มันมีตอนนี้ที่พูดถึงขายหนาเนี่ย เพราะว่าเคยไปวัดถ้ำหมีเพิ่น เข้าไปยามใดก็ญาติตะไม้ใส่ปากเฮาเอาแนวอื่นบ่ได้มื้อนี้ต่างได้เป็นไง เอาไอศกรีมมาเนี่ย ว้ายบ่กินบ่ทันได้สันบ่ทันได้แพ้มาให้เด้อก็จะว่า พ่อขอบุญขอบคุณได้หลายสิขึ้นสมาธิมาสั่งกาแฟให้พ่อสิมาสั่งขนม ไอศครีมให้ไม่ออกเองไม่ออกก็สิเปิดปากว่าทุกคนก็สิอยากโรคโควิดก็สิมาที่บ้าน หนึ่งต้องการบุญบุญคือความดีกายดีวาจาดีจิตใจดีกายบ่ได้เบียดเบียนคนอื่น บ่ได้เบียดเบียนลูกบ่ได้เบียดเบียนผัว นั่นเขาเรียกกายมีศีลกายมีคุณธรรมประจำจิตประจำใจเป็นอาหารข้อที่หนึ่งก็คือปานา เมื่อนี้ได้แล้วกินไปแล้ว มันไปอยู่ข้างใจหมดเลย อิ่มใจอิ่มจิตอิ่มใจอาหารพวกนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอาหารใจคืออย่างประเสริฐเลิศล้นสิพระขึ้นสวรรค์สิพระตกนรกมันก็อยู่อาหารหาโตนี่เลย คือศีลห้าข้อ ล่องไปผิดบางแง่มองใดมองหนึ่งมาแท่ข้อที่หาสุดท้ายแห่งเทศสายเสกัวจังสิโตข้อหมดโตข้อผู้เองอย่างมรณะ มาตะกองบวชเมาหลายเลยแล้วนอนทั้งทาง อาตมาผ่านไปพอดีโอ้ยโยมเป็นอย่างคือนอนตามทางรถที่เหยียบเด้เอได้แล้ววะห่วย ระบบเบิ่งเฮาจักเม็ด เอได้แล้ววะ บาดอาตมาผ่านไปเพิ่นก็ได้เงยก่อนว้ายพระตัวนี้เพิ่นว่าแล่นน้ำเฮาบานสิไปขอโทษขออภัยเส้สายเส้ขวาแล้วไปตามต้นไม้ โอ้ยเป็นตาที่ตน ตะเกียกตะกายไปเพราะฉะนั้นเบิ่งเอียงกับเบิ่งคักๆเห็นคักๆจะค่อยเว้า กูยังคนเห็นบ่คักได้เว้าน้ำมูน้ำพวก มันก็เป็นแนวนั้นเพราะฉะนั้นศีลข้อหนึ่งคือกายดีวาจาดีจิตใจดีอาหาร รสอะไรคือว่าอาหารธรรมะก็คือศีลห้าข้อเป็นอาหารทางจิตใจล่องมีศีลห้าข้อเต็มบริบูรณ์คือเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาย่างไปใส่เขาก็นบเขาก็ไหวเด้ ถ้าบ่มีศีลขาดข้อใดข้อหนึ่งอีหยังมันสิเกิดแก่เฮือนเฮาจะราจน เมื่อเช้านี่ลูกสิฆ่าแม่เขาออกโทรทัศน์มันบ่มีแนวเทศบ่เทศไปฟังก่อน แล้วก็สิเผาเฮือนอีกทุน่ะ ตำรวจก็ต้องไปเขาเรียกว่ายมพบาลเมืองมนุษย์ นี่ยมพบาลเมืองมนุษย์เจ้าสิทำชั่วไว้10 ปี20 ปีก็สร้างเหตุบ่ดีบ้างก็ไปตามจับเจ้าจนบ่ทุกคนเอาไปตกนรกไว้อยู่ท่าวังหินบุตรีเป็นแถวอยู่ มนอาตมาเขาไปเทศบ่กล้าเขาไปเทศเป็นไงเขาไปเทศก็ไปเทศแหลกพระเวทให้เขาฟังเขาก็เลยให้บุญพระเวทแต่สัตว์10 ปีผ่านมาแล้วมา กายดีวาจาดีวาจา คำพูดของคนเฮาถ้ามันม่วนไผก็อยากฟัง คือกันกับบ่ร้องบ่ลำว่าตะลำขึ้นกับมวนมีแค่กับเกาะใส่กันมีแตะพระนี่บ่มีของเสพของงานมีของน้อยเดียวเท่านั้น ประเทศไปตีของไปน้ำเขาสิหามเฮโลกสมานที พอถ้าจบเขาจะปฏิบัติจบแล้วจบแล้วที สองต้องการความงาม เบิ่งมื้อนี้เพิ่นปัดเพิ่นกวาดแปลนเบิดซุมื้อบ่ค่อยแปลนปานนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้แปลนเบิดหม้องใดก็ดีส้วมบ่ค่อยล้างก็ล้างแปลนเอิดเติดไปหยัง ซุมื้อบ่จักหยังตัวหยังบ่จักผู้ถังแน่บ่จักหยังตัวหยังเต็มในห้องน้ำแต่สินั่งมองได้ กายงามวาจางามจิตใจงาม พอทานทุกรูปที่เพิ่นมรณภาพไปเพิ่นต้องการจังซี่ล่ะ เพิ่นจึงพัฒนาวัดว่าศาสนางามไว้ให้เฮาก็มารักษาเพิ่มขึ้น เพิ่มความดีเมื่อนี้มาสร้างความดี ถวายเพิ่นเด้อ ถวายอาหารข้าวหวานปัจจัยทายทานบ่เห็นบ่เพิ่นประกาศบ่ต้องเขียนชื่อก็ได้แต่มันมีแต่ใบแดงๆบัดมาเทศประวัติมีแต่เทศประเวทมีแต่ใบเศร้าตัวใบแดงที่อยู่ใส มื้อนี้แนมนี่ตั้งแต่ใบแดงๆเพิ่นเก็บเอาไว้ แสดงว่าท่านพ่อแล้วเนาะแม่ใหญ่ นี่คือบุญบุญคือการเสียสละแม่นแล้วมาปุ๊บได้ปั๊บนั่นแหละวันได้ทานเมื่อนี้ได้กินได้ทาน ได้รับศีล ได้สำราจิตสำราใจที่มันขุ่นมัวอยู่ภายในจิตใจที่มันมีความโศกเศร้าโศกาอาดูรหลายมือมื้อนี้ต้องทำจิตใจให้